ก็บอกเสมอว่าเมียเนี่ยถูกเสมอเวลาเมียพูดอะไรเนี่ยต้องฟัง
ครับ
ชายคนนี้ไม่ฟังเมียไงขับรถออกไปข้างนอกแล้วเป็นไงสุดท้ายแล้วไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์เมียก็บอกว่าอย่าออกจากบ้านอย่าออกจากบ้านออกไปแล้วเป็นไงเจออุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่พอจะโดนดึงหูด้วยเลยสิ
อา ตัวก็เจ็บแถมโดนเมียด่าด้วย
หูชาด้วย <laughs> ดูคลิปกันเลยค่ะ
อา ครับ ไปดู
อันนี้คือเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะจับภาพนาทีที่รถกระบะชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ไฟเห็นไหมไฟแลบเลย
ครับ
มีคนได้รับบาดเจ็บ2คนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณก่อนเข้าสี่แยกนิคมพัฒนาจังหวัดระยองที่เกิดเหตุเนี่ยมีชายชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บ2คนอาการหนักด้วยนะ1คน
อืม
ส่วนอีกคนน่ะมีแผลถลอกปอกเปิกตามร่างกายแล้วก็ไปเจอว่ามีรถกระบะเนี่ยคือมีรอยชนจนไฟแตกกันชนข้างหน้าพังเสียหายใกล้กันไปเจอรถจักรยานยนต์ด้านท้ายมีรอยถูกชนล้มคว่ำอยู่สอบถามคนขับรถกระบะหน่อยชื่อว่านายเบิ้มอายุ50ปีเล่าบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยหลบทางเท้าแล้วเบรกไม่ทันจึงชนเข้ากับรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
อืม
ต่อมาภรรยาของคนขับรถกระบะตามมาที่เกิดเหตุสีหน้าน่ะเซ็งสุดๆเลย
ครับ
บ่นด้วยบ่นสามีบอกว่าเงินก็ไม่ค่อยจะมีนำมาดื่มแอลกอฮอล์อีกแล้วก็ขับรถออกมาเตือนแล้วว่าอย่าออกจากบ้านก็ไม่ฟังเห็นไหมเกิดอุบัติเหตุจนได้
อืม เอาเหรอโอ้โฮเซ็งสุดๆก็คือคนที่ขับรถชนนี่แหละ ทั้งเจ็บตัวด้วยทั้งโดนเมียด่าด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ